บันไดบันไดอยู่บันไดอยู่บันไดบันได
วอร์เดนอยู่ไหน
เลนเลน
กลางบันไดกลางบันไดบันไดอยู่บันไดอยู่บันไดบันได
วอร์เดนอยู่ไหน
เลนเลน
กลางบันไดกลางบันไดบันไดอยู่บันไดอยู่บันไดบันไดกลาง
วอร์เดนอยู่ไหน
เลนเลน
บันไดกลาง โอ้ใครปากูเนี่ย อยู่อยู่ห้องแดงตรงห้องแดงตรง แต่ไปได้ป่ะเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยว
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลังเออสวย
L มีไหม
หยิบหยิบ defuse หยิบหยิบ defuse ก่อน
L มีไหม L มีไหม
มีมีละเลดเลด
โอ้โห
วอร์เดนอยู่ไหนวะ
ก็ตุ่นทางขวาบันไดบันไดอยู่บันไดอยู่บันไดบันไดกลาง
วอร์เดนอยู่ไหน
เลดเลด
บันไดกลางอุ้ย what the fuck ไอ้เฟิร์สได้ไง เชี่ย เฟิร์สมันทำได้ไงวะเพื่อน เชี่ย one bullet
ไอ้นี่บอลบุเลต
ไอ้เฟิร์สมัน one bullet ไอ้เหี้ย
มันเอาสองเข้ามาแทนไง
ลูเซียนอยู่เมน
เมนอยู่ปะ
อยู่
โอ้ยแจมไอ้เหี้ย
ในเมนยังอยู่
กลัว เฮ้ยล็อกประตูนี้หน่อยล็อกตัวนี้หน่อยจะวิ่งเข้าเมน
ล็อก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 ให้
ไปหนึ่งนะหนึ่งนะ
พัดพัดล็อกประตูนั้นไว้นะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วไปไปเลยไปเลย
เมนตายเมนตาย
L L อีกตัว L อีกตัว
หน้าหน้าเมนอีกหน้าเมน
ขวา ขวามึงอีกตัวนะผม นอนนะ
มาลุก
โอเคเข้าเข้าไปแล้ว
ผมซี่
ผมค่อยไหลไปได้ป่ะเดี๋ยวกูกูกูเล็งเล็งบันไดกลางให้โอเคให้ไปดูกล้องก่อนมึงหาตัว
ไปหนึ่งนะ ดูดูกล้องก่อนนะหนึ่งนะ เออมันอยู่อยู่ในบาร์เดี๋ยวดูว่านึงนึงรอรอก่อนรอก่อนรอกูไหลก่อนรอกูไหลก่อน
กูทำเสียงให้
โอเคบาร์ตาย
ตัว
เออไนตี้ไนตี้หนึ่งตัวครับขาไนตี้
เอ้าไม่ตายคิดอีกอ่ะ
ไนตี้ไนตี้
เออ
ใช่ใช่
สวย
สวยสวย เอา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 งี้นะคือ scope ธรรมดามันสองจุดศูนย์เนี่ย แต่ทำไมกูรู้สึกว่ามันรู้สึกซูมลึกกว่า
อืม
สองจุดห้าป่ะ เอาความรู้สึกเลยนะ
โอ้ย
น่าจะความรู้สึกแหละ
โอ้ยมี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 ข้างล่างอีกโอ้โห
ข้างหน้าเราเดินกันเต็มเลยว่ะศพ
มีมีข้างล่างอีกพี่ตัวหนึ่งแบ็คฮอลเวย์ตัวหนึ่ง เอส เฮ้ยมันอยู่เนี่ย
โอเค
เอ้า
แอสโซอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
คือแอสโซเข้าห้องกวางไปแล้วเข้าห้องกวางไปแล้ว
เข้าไปตอนไหนอะ What the fuck
แอดตัวถึงแอดตายโอเค
เน็ต
ตาย
อ้าว
ตัวนี้เมนตัวนี้เมน เอ้ยตัวนี้เมนตัวนี้บันไดบันไดกลางบันไดกลางเออบันไดกลางบันไดกลาง
เลส เลส ตัวเนส
เออ โอ้ยเหี้ย ดูว่าจะแพ้แล้วไอ้เหี้ยตะแก
เฮ้ย
ว่าไงครับ
โดนแข็ง
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยทำไมโดนมันแข็งเนี่ย มีใคร What?
บอกกูหน่อยดิเฮ้ยกูเอาแคสเซิลมาไอ้เหี้ยกูแปะตรงไหน
เกมเล่น
แปะตรงแบบปกติไปเลยก็แปะเนี่ยเนี่ยหน้าต่างนี่ก็แปะไปเลยจะเปิดเออ
โดนติดแล้วยิงไม่ได้ด้วย
มึง มึงมึงมึงกดเกากลางได้เลยนะเพื่อนนั่นไง
เอ้ยใคร เอาไหลเหรอพอเรียมเหรอ
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตรงไหนมา บูเหรอ
นี่อยู่ข้างบนโดด
ไม่มันมันมาแค่เดียวทีเดียว หน้าพอเรียก
มีคนปาเนตมาหากูไอ้เหี้ยแต่กูไม่อยู่ไง
ข้างบนข้างบน ข้างบนเซโร่
จอไหน
อ๋อมันเอาโดนเช็คขวานะ
ไม่มีใครเห็น
จบหน้าขวา
เอาความเข้ามาแล้วเอาความเข้ามาแล้ว ห้องฟ้าห้องฟ้าห้องฟ้าเข้ามาห้องฟ้าเข้ามา
ยัง
ห้องฟ้ามาแล้ว เสียงดรอปเสียงดรอปห้องฟ้า
เฮ้ยได้โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าขวา
โดนอยู่กับอัลฟา
ขวาขวาขวา
หน้าขวา
อัลฟาอัลฟาเซโร่
วางโดนไปเมื่อกี้ เอาโดนกลับไป
เอ่อลัตเตอร์ตาย
หลกควาแล้วเหลือควาแล้ว
ประตูเข้าแล้วเอาควาควาเข้าแล้วเอาควาเข้าเดินไปกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ผมเข้าเอออยู่ห้องข้าง เดี๋ยวโฟมกูบอกปืนแม่งอย่างนิ่งไอ้เหี้ย ดี เอ็ม อาร์ อี ดี เอ็ม อาร์ ของไอ้มาริกอะ
ไม่เคยใช้เลยกูกูไม่เคยยุ่งกับดี
เหี้ย
เอ็ม อาร์
เออใช่ไหมเพราะเพราะเพราะมาริก
เคยอย่างเดียวก็แค่เอ็มเค สิบสี่ของ
เพราะมาริกที่เวลาเราเล่นมาริกมันก็เราเล่น
โดเคบิ
เอ็ม โฟร์ ใช่ไหมแต่พอมาเป็นตัวนี้แม่งเล่น ดี เอ็ม อาร์ โคตรนิ่ง
ไม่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 
เคยเล่นแต่ ดี เอ็ม ซีห้าอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย
อืมเดวิลเมคาย
ถ้าก่อนๆไม่ เออใช่
ต้องแล้ว
มีลูกซอง
ก็ได้มา
ใครมีลูกซองปะ
เฟิร์นเฟิร์นไม่เอาอันนี้มา
เฟิร์สอะไรเฟิร์สเอาเฟิร์สเอาทำไมเฟิร์สไม่เอา
เอาไอแพ็กมาป่ะ
แอดจะไหลเหรอ
มาทำไม
เชี่ยเนี่ยมันจ่อนี่
ไหลเหรอ
เว้ยอะไรติดติดติด
เฮ้ยบันไดบันไดบันไดฝั่งนู้น ตายตายตายเอ่อบีดบีดตาย
โอ้สวย
บันไดฝั่งนู้นมันไหลมา
โอ้ย
นึงนะนึงนะ
เดนไม่ไกลจ้าจัด
ใจจ้ายนะ
ไกลจ้าจัดเลย
แบบปิดโชว์เลย
ใช่ปิดโชว์เลย
ปิดทองหลังพระ
ไม่เสียงหลอนว่ารอบนี้
เฮ้ย ไอ้นี่มาปะเนี่ยฮูก้า
ไม่กล้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เหมือนมีใครยิงหรือทำอะไรอย่างอ่ะ ว่าไปดูแป๊บ
ก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้ามันเดินมาตรง L ฮูก้ามันจะนี่นะ
จะติดเหรอ
เออมันจะอันนี้จะติด
มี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 
ทอนทอนทอนกูจะติด
มีจริงมีจริง
โอเคโอเค ไม่ใช่เสียงเสียงมีเสียงมี
เสียงมีใช่ใช่มี
ใช่
ใช่ใช่อยู่ L เลย L L ฮูก้าเนี่ย
รอยิงอยู่
เดี๋ยวกูรอ
ตายตายตาย
เออเออเล่นฮุก้าไปสวย
สวย
กำลังเดินไปอควาเรียม
เช็คกระเป๋าห้องเป่าด้วย
ๆห้องเป่า
อควาเรียม
กระเป๋า
ตาย
เป่าที่ห้องเป่า
ไม่รู้ชื่อห้องอะไร แต่กูบอกไปก่อน
ห้องเป่า
อ๋อห้องเป่าคือห้องนี้โอเค แล้วมีโฟมดู ใช่ไหมตะเกีย
ผมไม่ผมไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันกับมึงเหรอเออ
ดูไหน อยู่กับมึง อยู่กับมึง
เนี่ยมึง solo player จนมึงไม่ใส่ใจเพื่อนน่ะ
ไอโฟม อยู่ไอโฟมเอ้า ไม่ไอโฟมไม่ได้เล่นทอนอ่ะ
ก็เล่นทอนไง
กูเล่นทอนกูอยู่กับมึงไง
เออก็เมื่อกี้มึงเห็นมึงเดินไปห้องสนุกฮูก้า
เออ มันมันเดินอยู่กับมึงสองคนน่ะเมื่อกี้
กูอยู่ข้างมึงอยู่ข้างหลังมึงด้วย
หรอก็เมื่อกี้เห็นบอกไปช่วยเฟิร์สเล่นห้องไอฮูก้ากูนึกว่าอยู่ห้องสนุกอีก
ไม่โฟมบอกล่อให้เฉย
อ๋อ
เออ อ้าว
เอาโฟมมึงหลอกลวงกู
ไม่ใส่ใจก็งี้ เมื่อกี้ห้องเป่า
คิดเอาแล้วกันเฟิร์สว่าใครผิด
พัดผิด
อ๋อไอ้เหี้ย
ใช่ไหมไอ้เหี้ย ชิปพัดแม่ง ว่าจริง ทำแล้วซ้ายให้หน่อย
โอ้หิวไว้ตรงนี้ละกัน
เราไม่น่าเซ็ตกล้องตัวมา บางอย่างไรประโยชน์
ตรงนี้ไม่จำเป็น
หาหาคนสักคนหนึ่งเล่นบูให้หน่อยได้ไหมอะบูบา
บอก
มีใครสนใจเล่นไหม
โฟมเล่นหน่อยดิ
เอ้าเราอยู่ห้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวในห้องน้ำเดิน
เฮ้ยอ่ะอ่ะอารุณี
กาลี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 สวย
สไลด์เข้า
มีกาลีด้วยนะมีกาลีสวยสวย
เฮ้ยไอตรงเขาเรียกอะไรอ่ะเพนเฮาส์เหรอ
หน้าต่างหน้าต่างห้องครัวมา
ทำไมกูได้ยินเสียงเป็นแว้น
แอดแอดนะมีแอดนะแอดแอดแอด
นั่นไง บูบามีทันเดอร์เบิร์ด มีเฟิร์สเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนจ่อให้หัวกู
จะไปเหรอมันมีอารุณีมั้ง
เอา
ข้างบนข้างบนข้างบน
บอกแล้วมาเจาะหัว
โอ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้าเข้า
ห้องครัว
ข้างหน้าเข้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้าแล้ว
โดนโดน spot ตรงไหนวะ
ไอ้ข้างหน้า kitchen เข้าแล้วนะ
เข้าใน site แล้วเข้าใน site แล้ว หน้าต่าง kitchen มีตัวหนึ่ง
เฮ้ย โดน spot ไหนวะ
เป็น มาชิดมึงแล้วเฟิร์ส
แทน
เคมอ ลาย
Located the defuser. Destroy it.
ดูโรเทตเลย
อุ้ย
Last operator standing. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ก็ทำแบบ
ไม่กินต้มไก่วันนี้ฉันขอวันเดียว
เคยดูหนังในฟนาฟ ไอเนี้ยแฟนตาซี
อ๋อ
ไอเครดิตอะ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมมึงรู้ว่าคืออะไร
เออ
มันเขียนว่าพัดหล่อมากนี่
พอเถอะพอเถอะ พอเถอะนะ
เปลี่ยนแท็กไลท์ไลท์โกหก
เออ
อีกชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
อ้าวเอี้ยว อ้าวเอี้ยว
Ten seconds.
คิเช่นบานเลย
บานเลยอะเพื่อน
อ่านมีคนเล่นแทนกูแล้ว
Five seconds.
<laughs>
ไลฟ์สิบแปดบวก
เจ้าของ
A bomb must be located and
เจ้าของไลท์สิบแปดบวกเอ้ยไอ้นี่
สปอนพิกทู
defused.
เอ้ยเปิดนะเปิดนะเปิดนะ
สไลด์สไลด์สไลด์ตัวพีค
เออ
ตอนไหนเปิดนะไม่รู้เคมงเคมอหรืออะไรอย่าง
เดินคนเดียวไประวังนะ
อ้าวเอี้ยวอ้าวเอี้ยวอ้าวอ้าวเอี้ยว
ที่เดินห้องครัวนะล่าสุด
สวัสดีครับอุนอ่าอุส
อ่านเคมอ พี่เคมอดิไม่ได้กินกูหรอกกูรู้
อ่า
กูโดนมาแล้ว
อุซึมากิเออโอเค สวัสดีนะ What the hell no ไม่เอ้ยจุดอะไรนี่
โอ้โหเมนี่
เป็นวีพี
นี่อะไรวะ อยู่
อยู่ไหนวะ
ถึงวันจะบอกเลยถึงวัน แต่มันแต่มันใช้จนหมดอ่ะ
อ๋อ
Bomb has been located.
นี่กูเหรอ ใช่ด้วยสไลด์วิ่ง
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
timing
Is no longer in
อ้าวเยอะ
โอ้ยเชี่ย timing กู ยิงของไอ้นั่นให้พอดีอ่ะ โทษทีว่ะเพื่อน แอดไหลอควาเรียมเหรอใครเล่นแอดอ่ะ
กู
ยิง Castle ให้ อุ้ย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  อ๋อ ล้มหมอหรืออะไรอะ อ๋อ
สวย
สวยสวย
แม่งยิงทะลุข้างหลังมานะเอาคอเรียม คอเรียมมาคอเรียมเดินอยู่
โอ้ยโอ้ what the fuck อะไรอะ โอ้
นู่นนู่นนู่นขวาขวา
โอ้โห
One friendly.
ไอ้เกมบั๊กเฉยเลย
เคาน์เตอร์
ลองข้ามไปหน้าต่างนู้น
Fifteen seconds remaining.
รับของฟรียังครับจบเกมลองไปดูร้านค้าครับตรงไฮไลท์เลื่อนลงมาล่างสุดโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูนะ
Five seconds left.
อุ้ยเหี้ยไม่มีโล
หืมไอไอโซลิดจะตายมันควรตายเพื่อนไอ้เหี้ยแต่แกคือกูโดดเข้าไปแล้วมันอยู่ดีตัวกูแม่งรีเคียมกลับมาเฉยเลยเหี้ยกูไปไม่ถึงความจริง
เข้าลึกไปนะ
ไอโฟมโหเสียดายว่ะแม่งกูเห็นมันแล้วอ่ะแต่ว่ากูใส่แกดเจิตอยู่อ่ะ
What the fuck
ไม่เป็นไรเพื่อน
ถือสไนสองกระบอกไม่ได้วะ
เขาไม่กูเหมือนกันเลย <laughs>
มันเล่นพีบีอ่ะ
แบบ อีกอีกสไนอีกสไนหนึ่งวางข้างๆตัวอย่างเงี้ยแบบ ยิงปุ๊บเก็บอีกกระบอกหนึ่งมายิงต่ออะ
เกมแม่งกากเลย
เนี่ย
มีใครมีเปิดไหม
เฮ้ย เมน เมนมี
ไม่มีใครมีเปิดเลยเหรอโอเค บั๊กไง
ฟอเรสอะฟอเรสเข้าไประเบิดไอในไอเนี่ยช็อตเนี่ย
บั๊กไอโฟม
อ๋อ อะไร
ไปไปเข้าระเบิดนี่ให้หน่อยดิ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนตัวไหนตัวไหน
เนี่ยไอไอช็อตอะช็อตอะ
อ่า จะได้เลย
ถ้าถึงบ้างถ้าไม่ถึงไม่เป็นไร
หนึ่ง
ดูก่อนมันเป็นของตัวแหละ
แป๊บนึงกูต้องเปลี่ยนที่โดน มาดักกู เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนอันนี้มันไปทางไหน
จะไล่ไหมเดี๋ยวกูจะได้ รอให้
โอเค รอรอนึงนะเดี๋ยวกูพังให้
อุ้ย
อ๋อได้ได้ได้พัดพังได้พังได้ เฮ้ยพัง Evil Eye มาด้วยว่ะ Evil Eye นี่ของไอ้นี่ปะ ชื่ออะไรวะ โอคิดี้ปะ อ้าว
เอ้าแล้วไม่มีใครวางเคมอลไว้ข้างล่างเลยเหรอ
อ้าวไม่มี ไอ้กล้อง
เดี๋ยวกูกล้าหาไปเดี๋ยว
ก็ได้นะ วี ไอ พี เคลียร์
โอ้โหเอาขวายิงกูออกข้างล่าง โอ้ไม่นะ
เอ้า อืม
โอ้ยเหี้ยปืนเหินขนาดนี้เกิดเอเออ อยู่ตรงเตียงนะ
Friendly, last operator standing.
เตียงขวา
Fifteen seconds remaining. Ten seconds remaining.
เพื่อน ไอ้นี่อยู่ชั้นหนึ่งอ่ะล่าสุดอ่ะ
Five seconds. You're out of time.
โอ้โหชั้นหนึ่งไอ้ที่ทำไมกูได้เสียงใกล้จังวะ
ข้างล่าง
มีรูไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเกมเสียงหลอนน่ะ เสียงมันอยู่อย่างกับอยู่ห้องโซฟา เพื่อนเพื่อนมันช็อตอะมันช็อตอะ
มีช็อตเหรอ
เออมันช็อตอะ
The defuser is now secured.
ใครก็ได้ขึ้นมาหน่อยไอไอไอกาลิขึ้นมากาลิกาลิ coming here coming here come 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 on here come on here come on here เรากาลีเน็ตหน่อยมามามา
กำลัง ไป
ซีโฟซีโฟ
มาเร็ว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 โอ้โห
Drop the defuser.
โอ้ย
The defuser has been secured.
เคลียร์กัน
เกมยิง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 กับไอโฟมอะ จอดได้จอดได้ไอโฟมจะยิงไอโฟมจะยิงไอโฟมจะยิง จอด
เอ๊ะ
คุยกันดิคุยกันดิคุยกันดิเน็ตอะ
ไปเช็ด
อืม
ไม่ติดเหรอ อืมติด
แปดไม่ไหน
เล่นที
มาวางวางข้างใต้ดินวางข้างล่างวางข้างล่าง
กระเป๋าตัวหนึ่ง พัง
โอ้ยเฮีย
ซ้ายต่อได้ปะซ้ายต่อได้ปะ โฟมโฟม
จำจำไม่ได้
ซ้ายมันซ้ายไม่ยิงไปช็อตเหรอ โอ้โห
ข้างล่าง
เอาฟ้าเคลียร์ปะ
อืม ผมมีแฟนนะ
เอาไอ้เหี้ยตรงนี้
อืม
แม่งเดาเสียงผิด
มาเวเศร้าทำไมอะ ทำไมมาเวเศร้า เซเว่น เศร้าอะไรอ่าอธิบอ่าระบายกันได้นะครับ เดี๋ยวผม รับหน้าที่
Seconds left.
โอ้เชื่อละ
เป็นอ่าผู้ฟังที่ดี
Down to ten seconds remaining.
เอาขวาเอาขวา
Five seconds remaining.
โอ้ยเฮียซ้ายมือ
โอเคนะใช่นะฮะมาเอาพยายามชนะตอนนี้
Have been eliminated.
แต่แต่ถ้าถ้าตาหน้าบุกอีกมึงมึงมากับกูก็ได้เน็ตมามาเคลียร์นี่แหละถ้ามึงเล่นกาลีอีกอะ โซนหน้าหมดเลยโซน โซนหน้าบ้าน
ลงไหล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 เออ
แม่จัง ผมโดน friend zone ทำไงดี
ดูกูหน่อย แล้วต่างกาลีนะ
เดี๋ยว
บัว
ไปไปกันไปเลย โอ้พอแล้ว
ไม่มีตัวโล่เฮียตัวโล่หน้า
ใจเรือ
ตัวโล่หน้าซ้ายเลย
แล้วก็ดอทอก
ตัวปาใส่ปืนแล้วมึงไปยิงที่
กาลีตายกาลีตาย
เนี่ยหน้าซ้ายอ่ะเอ้ยมันเพนมันเพนมันเพน
บันได บันไดบันได
อือหือไอ้เหี้ย
ไปดู
มาแล้วจ้าเอ้ยช่วยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่รู้ เมเซอร์เมเซอร์เมเซอร์
นี่หลังมา ไปสแตนมาไปสแตนมาเพื่อน เฮ้ยขวามาขวากูมาบันไดบูมาบันไดบูมา
นอนเปล่า
ล้ม
Op stop standing.
ตรงเสา
เป๋าเป๋า สวย
Op four eliminated. Mission successful.
ผมโดน friend zone ทำไงดีครับเอ่อ ต้องพูดในสถานการณ์แบบไหนวะเนี่ย ไฟมันจะเข้าไหมไม่น่าเข้ามั้งเนี่ยดูทรงละ
เลส
Going for a drive.
My air jab is deployed.
เฮเตอร์เจาะรู
เฮ้ย
เฮียเสียงอยู่ไหนวะ
มีคนออกมาชั้นหนึ่งมีคนออกมาชั้นหนึ่ง
เอาควาตัวหนึ่งเพื่อนเอาควาตัวหนึ่งห้องกระเป๋า
เอาดิ
โอเคสวย
สวย
โอ้ยเฮียรูรู
สวยเพื่อน
เหี้ย แม่งคอสของทาง
โอ้ เหี้ยเลย เอ้า อะไรของกูวะ
เจาะเทอร์เตอร์เทอร์เตอร์ก็เจอแล้ว
จอดได้ปะวะ จอดได้ จอดเลย เนี่ยนอนนอกใช้เปลืองให้กลัวเล่น
แล้วมึงแล้วมึงเจาะ
ให้กลัวเล่นแล้วก็ไปตรงนี้ ก็เมคน้อย อ้าวเฮียสรุปมีคนอยู่
เฮ้ยมันนอนว่ะ นอนซ้ายใกล้อ่ะเขาลองเช็คยิงดิเช็คได้ปะ
วีสิเฮียปุ่มเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ตายซ้ายตายซ้ายตายเดี๋ยวห้องตัวเดียวเฮ้ยห้องห้องสี่ตัวห้อง
โอ้กู กู เจ๊งกระบง
เฮ้ยเราเพื่อนพัง เพื่อนเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ เพื่อนจะใช้หรือเปล่า
อุ้ย
เพื่อนไหลแล้วเพื่อนไหลแล้วเอ้ย โอ้ ยิงไม่โดนเลย โอ้ขวาก็มีว่ะซ้ายขวาเลยเพื่อน
ต้องสองตัวเลย
ขวาอีกตัวหนึ่งใช่ใช่ใช่
ไปลุย อีโก้ ไปเลย
โอ้ย
เพราะที่จริงมินจะเดินกลับไปที่กีตาร์แล้วก็เจาะได้เดินกลับไปตรงนี้
เหมือนแล้ววะ
เรียบร้อยเลย
ทำดีครับทำดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
เออไม่ถ่ายครับขอบคุณครับโอ้ my god แพ้อีกแล้ว